ถ้ามันหกมันเลอะเทอะ ไอเซนไปนั่งตรงนั้น ไอเซนลูก
คิดถึงหลานนะคะหลานอยู่ หลานน้อยไม่อยู่
เออส่วนตัวทางทางบ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเนาะแต่เรา อยากหา passion ให้ตัวเองใหม่ๆ ถ้าไปศาลเขาเหมือนเราแค่นั่งบริหารนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่มากมายขนาดนั้นก็เลยอยากหาอะไรที่ท้าทายกับตัวเอง ก็เลยคิดที่จะมาเปิดร้านจุดเด่นของเราจะเป็นเบเกอรี่เป็น homemade ทางร้านทำเองหมดเลย แล้วก็มีอาหารที่เราเสริมขึ้นมา แล้วก็มีไอติมเป็น homemade เหมือนกัน แล้วก็กาแฟเราก็เป็นกาแฟที่เป็นเกรดคุณภาพ เป็นในอนาคตก็จะเพิ่ม specialty เข้ามาอีกเรื่อยๆครับ
มีสกาเลตตัวลิงตัวเดียว ให้ยืนยืน ปิดหน้าเลยได้พี่ถึงจบ
น่าจะทำใจมากกว่าคนนี้กัน มันจิกหน้าจิกหูจิกหู จะจิกหน้า
มันเบรกอยู่อ่ะพี่นาง
ได้ได้
มันเบรกอยู่อ่ะ
เพราะพี่อ๋อยเขาจะส่งรูป
เสียดาย
กลุ่มเราเนอะกลุ่มเราส่วนใหญ่จะเป็นนกเขาเรียกว่านกไซส์ใหญ่จะเป็นนกแก้วมาคอ เนอะนกแก้วมาคอที่เรามีตอนนี้มันก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันก็ที่หลักๆก็จะมี blue and gold macaw เนอะจะเป็นปีกสีฟ้าตัวสีเหลือง แล้วก็ green wing green wing macaw จะเป็นตัวสีแดงปีกจะออกเขียวๆฟ้า ที่มีเยอะเนอะแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ scarlet scarlet นี่บินเก่งมากแต่ว่าก็นิสัยเขาอาจจะ เขาเรียกอะไรอาจจะดุนิดนึงเพราะว่านกไม่ไม่เขาไม่เรียกว่าดุใจเย็นขึ้นมีเขาเรียกอะไรกิจกรรม งานอดิเรกอ่ะงานอดิเรกดีกว่าก็คือการเลี้ยงสัตว์ ทุกคนก็จะเขาเรียกบางคนเลี้ยงหมาบางคนเลี้ยงแมวเนอะแต่เราเลือกที่จะเลี้ยงนก
เลี้ยงนก
ทำไมถึงทำไมถึงเลือกที่จะเลี้ยงนกคือต้องยอมรับว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เลี้ยงเนอะคือเรารู้สึกทึ่งว่านกอ่ะโดยปกตินกปล่อยบินอ่ะมันก็จะบินตามธรรมชาติของมันไปเนอะมันจะไม่กลับมาแต่ว่าพอเราไปเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วเขาสามารถบินกลับมาได้เนี่ยเรารู้สึกว่าทึ่งเราทึ่งในตรงนี้ไงเราก็เลยมาให้ความสนใจว่าเฮ้ยทำยังไงเลี้ยงยังไงมันถึงบินกลับมาหาเรา อ่ะอันนี้คือคือข้อแรกที่เราหันมาเลี้ยงเนอะแล้วเราได้อะไรจากกิจกรรมตรงนี้สุดท้ายพอเราเลี้ยงนกเนอะมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆคือเพื่อน อายุแตกต่างกันมากเลยบางคนอายุยี่สิบ จนถึงสูงสุดในกลุ่มตอนนี้เนี่ยห้าสิบห้าทุกคนเป็นเพื่อนกัน มันไม่มีมันไม่เขาเรียกไม่มัน